มาค่ะพี่น้องค่ะสิกินข้าวแล้วแจ่วมะเขือย่างปลา ใบกระเทียมผักชี มะระ ผักสดถั่วต้ม <laughs> กะหล่ำต้ม ปลาย่าง
ไปดีกว่า
ข้าวเหนียวค่ะ วุ่นๆกับลูกหลาน อันนี้ถึงเวลาตัวเองแล้ว นะมาเริ่มกินกันเลย บอกลูกสาวบอกกำลังมาจะรอก่อนไหมเนี่ย อืมอืมแจ่วมะเขือของแซ่บ อีกตามเคย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ของดี อืมก็คือสิ่งที่เราชอบ อันอย่างเฮามักเฮาชอบมันก็เป็นของดีสำหรับเฮาทั้งนั้นน่ะนะคะแจ่วมะเขื
Ah ja, ah ja.
อย่างปลา
Goed
ต้มกะหล่ำต้มถั่ว ใบกระเทียมสดมาละมากินข้าวนำกันจ้าอยู่ทางใดอยู่ทางใดยุ่งตั้งแต่ตื่นนะคะหุงข้าวสองรอบเลย เอออันนี้อันนี้ข้าวเย็นเหลือทับข้าวร้อนนะ พอลูกจะมา เออแต่รอไม่ไหวละกินก่อนเลย เหลือเท่าไหร่ก็กินอันนั้น <laughs> มาค่ะ
Wie hebben gedaan?
ตุ้ยเจอมะเขือเผ็ดๆเด้อ อืมใส่ส้มมะเขือมะขามเปียก
En dat is de eerste foto dat ik eronder is. Dat is de eerste.
Eerste en de tweede.
อื
Ja,
ม
honderd foto's ook op de
หุงข้าวสองรอบ
Wait, wait, wait. Laat me
อ่ะพี่ยาดาไม่กินด้วยเหรอ
Huh?
Nee, ga ik in door, hè.
แป๊บนึงค่ะ
อืม
Ja, wie is het?
ฝรั่งน้อยเพิ่งอิ่มไปหมูทอด
Oh, ไม่ชอบ
อืม แซ่บ เผ็ดนัวกำลังดีไม่ถึงกับจี๊ดขึ้นหัวนะคะอืมหอมมะขามเปียก มะขามเปียก ต้มหยวใส่น้ำปลาร้า
Wait, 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 wait.
ทำแบบไม่ได้คั่วนะ ต้มมะเขือใส่น้ำก่อนเอามะเขือสุกเปื่อยแล้วก็เทน้ำทิ้ง
Dan ga je nog profielfoto gebruiken.
เอาพริกลง กระเทียมลงหอมแดงลง เอาอะไรอ่ะ
Ja, dat goed.
No, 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 ป้า
นะ อืม ต้มลงน้ำปลาร้า เอามะขาม ใส่ ปลาร้าใส่ชูรสใส่ เอามายั่วทีเดียวเลยนะคะ แบบต้มพริกมันไม่เหม็นกุ๊บบ้านมากนะ กลิ่นไม่แรงมากเท่ากับคั่วนะคะ อืม
Wat is hier daar?
Koud.
En de andere voet is warm.
Oh, koud.
ใบกระเทียม ตำมะเขือบ้านเฮาใส่ใบขิงเนาะ
En mijn hand.
เขาจะจ๋าคุณกินคนเดียวก็จะ
Oh, koud.
ใส่นะลูกสาวบอกว่าจะมาเผื่อเหลือนางกินด้วย อืม
Dat is gewoon kaka. Ja, kalm. Ga naar boven. Was ook niet kalm van boven.
ได้อะไรกินกันพี่น้องคะ อืม อืม
Ja, kom maar binnen.
อืม
โอ้
Oké, ja, dat heb je niet.
พี่ดาวอีกไหม
เอ้า
ยายจิ้มพริกให้หน่อยหน่อย เนาะ เอาปลาใส่ไป ร้อนอ่ะ อืม อืมโทษทา กินจะบักไงเลย อืมเผ็ดกำลังดีนะคะ อืม อืมกะหล่ำหวาน ว่าจะดองกะหล่ำกินซะหน่อย ว่าไปเดี๋ยวจัดการอิ่มก่อน มีอยู่ ครึ่งหัวเนี่ย ดองใส่ต้นหอมไว้กินสักหน่อยนะ คั้นจักหน่อยหน่อย กินครั้งสองครั้ง อืม อืมอย่างนัว เจ้านะ เอาอีกไหม
ทำไมมันร้อนจังเมื่อกี้
ปังอืมกินมะเขือหน่อยนึง ใช่ไหม พี่ดา
มะเขือเยอะจัง
พี่ดาชอบแจ่วปลาร้ามากกว่าแจ่วมะเขือนะคะ อืม พี่ดากินแจ่วปลาร้ามากกว่าแจ่วมะเขือ <laughs> ตำกระเทียมไม่แหลก
ขอปลาอีกได้ไหม
อืม อืมกระเทียมต้มหวาน อืม เอาแต่ปะ มองทางแม่มายัง ยายกินหนีหมดแล้ว อืม ได้ยังกินได้พี่น้อง เดี๋ยวจ่ายไปร้านแขกวันนั้นหยิบมาสามชิ้น สามลูก ไม่เจอมาแล้วลูกใหญ่ เอาเจอลูกใหญ่เอามาต้มจืดให้ฝรั่ง อืมแกงไอหมูสับยัดไส้นะ อืมกำลังจะแข็ง หุงข้าวทุกวันอืมเก่งขึ้นทุกวันเนี่ย มันแบบหุงนั่นเนี่ย นุ่มไม่ถึงกับแฉะ ข้าวเย็นทับข้างบนเนี่ย วันนี้หุงข้าวสองรอบอะ รอบแรก ตุ้ยกับหลาน เพราะว่าหุงกระปุกน้อยเนาะ ฝรั่งน้อยมากินลูกสาวมากลัวไม่พอจริงแล้วตาโตนะปั้นใหญ่อยู่ ไม่เป็นไรนะคะอุ่นไม่ยาก ถ้ากินเยอะ กระติบข้าวเนี่ยเอาเข้าไมโครเวฟเลย แต่ว่าเอาน้ำแก้วนึงไปวางข้างในอืม อย่างเรานึ่งใหม่เลยนะคะ ไมโครเวฟแต่ต้องมีน้ำแก้วสวัสดีค่ะ ถ้าถ้าอุ่นกระติบแต่ถ้าอุ่นกินคนเดียว หน่อยเดียวปั้นเดียว <coughs> เดี๋ยวจะวางสามสิบนาทีวินาทีเนาะสามสิบ ก็ร้อนแล้วพอดี <coughs> ข้ามคืน ข้ามคืนก็ใส่ถุง หนึ่งนาที แล้วยกกระติบพอใส่กระติบนี่มันอุ่นทั้งหมด อุ่นทั้งหมดก็ได้ไม่ด้านนะเพราะว่าเราเหมือนสโตมไอ้ไอ้เนี้ยมันร้อนโหมเข้ามา ถึงเย็นก็ไม่แข็งนะคะแต่ถ้าอุ่นในถุงถ้าเราอุ่นเยอะ ข้างนอกอ่ะ กินไม่หมดจะด้าน ถ้าอุ่นในกระติบเหมือนนึ่งเลย มันแล้วสูตรใหญ่ ทำไปทั่วแต่มันเข้าท่า <laughs> ลองมาทุกอย่าง ทำแล้วมันก็เข้าท่าอืม นึกว่า